เมื่อพูดถึงการมาส์กหน้านะครับแน่นอนนะครับว่าการมาส์กหน้าเป็นประจำเนี่ยจะช่วยให้ผิวของเราสว่างกระจ่างใสอยู่แล้วนะครับแต่จะดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะฮะถ้าเรามาส์กหน้าอย่างตรงจุดตรงกับปัญหาผิวของเราตรงกับสภาพผิวของเรานะครับ สวัสดีครับ CA นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CA นะครับช่องที่จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับการดูแลผิวหน้าการดูแลตัวเองนะฮะเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามต่างๆนะฮะใครที่ชื่นชอบเรื่องในด้านนี้นะฮะสามารถกดติดตาม CA ไว้ได้เลยนะครับวันนี้นะครับ CA ก็จะมาตามชื่อคลิปเลยจ้าเราจะมาพูดถึงการมาส์กหน้านั่นเองนะฮะเมื่อพูดถึงการมาส์กหน้านะครับแน่นอนนะครับว่าการมาส์กหน้าเป็นประจำเนี่ยจะช่วยให้ผิวของเราสว่างกระจ่างใสอยู่แล้วนะครับแต่จะดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะฮะถ้าเรามาส์กหน้าอย่างตรงจุดตรงกับปัญหาผิวของเราตรงกับสภาพผิวของเรานะครับซึ่งวันนี้นะครับ CA ก็มีผลิตภัณฑ์นะครับที่จะมาช่วยให้ทุกคนนะฮะมาส์กหน้าอย่างตรงจุดตรงกับสภาพผิวตรงกับปัญหาผิวของเรานะฮะผลิตภัณฑ์ตัวนี้ก็คือ แทแดนนี่เลยจ้าเป็นมีมี่คอสนะฮะ7 Day นะฮะเป็นมาส์กชีตเนาะเป็นมาส์กหน้าที่บอกได้เลยว่ามีให้เลือกถึง7 สูตรนะครับซึ่งแต่ละสูตรเนี่ยเหมาะกับใครอะไรยังไงนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมาบอกกันเลยนะครับมาดูกันที่ตัวแรกนะครับเป็นสูตรเลมอนจากเกาะเจจูนะฮะผสมกับสาหร่ายจากทะเลลึกนะฮะบอกได้เลยนะฮะว่าสูตรนี้นะครับเหมาะกับคนที่มีปัญหาผิวแห้งนะครับเนื่องจากเลมอนจากเกาะเจจูเนี่ยมันมีวิตามินซีสูงเนาะก็จะช่วยในเรื่องของผิวทำให้ผิวของเราเนี่ยสว่างกระจ่างใสแล้วก็ชุ่มชื้นนะฮะแล้วก็จะช่วยในการผลัดเซลล์ผิวอีกด้วยนะครับส่วนสาหร่ายจากทะเลลึกเนี่ยบอกได้เลยว่ามันจะช่วยในการดูดซับสิ่งสกปรกนะฮะสิ่งตกค้างออกมาให้หมดจากผิวของเราแล้วก็จะเติมความชุ่มชื้นเข้าไปในผิวนะฮะซึ่งบอกได้เลยว่าเหมาะกับคนที่มีปัญหาผิวแห้งมากๆเลยนะฮะสำหรับซองสีเหลืองนะครับ มาต่อกันที่ตัวที่2เลยนะครับเป็นสูตรที่2เนาะบอกได้เลยนะครับว่าเป็นสูตรที่เหมาะกับคนที่อยากมีผิวขาวใสอย่างสาวเกาหลีนะฮะเนื่องจากมีส่วนผสมของสตรอเบอรี่ขาวกับองุ่นนะฮะสตรอเบอรี่ขาวเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการต่อต้านอนุมูลอิสระปรับสภาพผิวของเราให้มีความสม่ำเสมอนะฮะแล้วก็มีวิตามินซีสูงช่วยในการปรับผลัดเซลล์ผิวด้วยนะครับส่วนองุ่นเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการสร้างคอลลาเจนนะคะช่วยชะลอการแก่ก่อนวัยด้วยนะคะแล้วก็จะช่วยในเรื่องของการลดความมันบนใบหน้าด้วยนะครับสำหรับเจ้าสูตรสีชมพูนี้นะครับสามารถใช้ได้เลยนะคะสำหรับคนที่มีความอยากขาวใสแบบสาวเกาหลีนะฮะนี่เลยจ้า เข้าสู่ตัวที่3นะครับใครที่มีปัญหาสิวเซียนสิวอักเสบสิวอุดตันนะฮะต้องเจอเจ้าตัวนี้กันเลยจ้าเนื่องจากมีส่วนผสมของใบบัวบกกับแอปเปิลเขียวนะฮะแน่นอนนะครับว่าใบบัวบกเนี่ยจะช่วยในเรื่องสิวอยู่แล้วนะฮะจะช่วยในการลดการอักเสบของสิวลดสิวแล้วก็ลดการเกิดใหม่ของสิวนะฮะสิวเซียนสิวอุดตันเนี่ยบอกได้เลยว่าหายไปอย่างแน่นอนนะฮะส่วนแอปเปิลเขียวนะฮะจะช่วยในการกระตุ้นการสร้างเซลล์ผิวใหม่นะฮะบอกได้เลยว่าช่วยลดแล้วก็ช่วยสร้างเซลล์ผิวใหม่นะครับให้สว่างกระจ่างใสขึ้นกว่าเดิมแน่นอนนะฮะสำหรับเจ้าซองสีเขียวนี้นะฮะสูตรแอปเปิลเขียวกับใบบัวบกนะครับ เข้าสู่ตัวที่4นะคะซองสีส้มแบบนี้เลยนะฮะนี่ใครที่มีปัญหาจุดด่างดำเยอะๆเนี่ยรอยดำรอยแดงเนี่ยบอกเลยว่าต้องตัวนี้เท่านั้นนะฮะนี่เจ้าตัวนี้มีส่วนผสมระหว่างลูกพีชกับไข่มุกนะฮะลูกพีชนะฮะมีวิตามินซีสูงนะฮะจะช่วยในการลดจุดด่างดำต่างๆนะฮะช่วยฟื้นฟูผิวที่คล้ำเสียนะฮะส่วนไข่มุกเนี่ยมีกลูตาไทโอนนะฮะจะช่วยให้ผิวของเราเนี่ยมีความสว่างกระจ่างใสขึ้นนั่นเองนะฮะใครที่มีจุดด่างดำเยอะๆนะคะต้องลองเลยนะคะสำหรับเจ้าซองสีส้มแบบนี้จ้า มาต่อกันที่ตัวที่5นะคะใครที่มีปัญหาหลุมสิวรูขุมขนกว้างหลุมสิวเยอะนะคะเจอเจ้าตัวนี้ไปนะคะรูขุมขนเล็กกระชับอย่างแน่นอนนะครับตัวสีฟ้านะคะมีส่วนผสมระหว่างอะโวคาโดกับน้ำผึ้งนะฮะตัวอะโวคาโดเนี่ยแน่นอนนะคะว่าจะช่วยในการกระชับรูขุมขนอยู่แล้วนะฮะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระอีกด้วยนะครับส่วนเจ้าน้ำผึ้งนะฮะจะช่วยในการผลัดเซลล์ผิวแล้วก็เติมความชุ่มชื้นให้กับผิวนะฮะนี่ใครที่มีรูขุมขนกว้างนะฮะนำไปแช่ตู้เย็นไว้แล้วก็นำมามาส์กหน้าเนี่ยจะช่วยในการกระชับรูขุมขนได้ดียิ่งขึ้นไปอีกนะฮะสำหรับเจ้าตัวสีฟ้านี้ครับ ตัวที่ 6 กันแล้วนะฮะตัวที่ 6 นี้นะฮะบอกได้เลยนะคะว่าใครที่อายุใกล้เข้าเลข 3 แล้วหรือเลข 3 ไปแล้วนะฮะต้องใช้เจ้าตัวนี้เลยนะฮะเพราะเจ้าตัวนี้นะฮะจะช่วยในการยกกระชับผิวนั่นเองนะครับเจ้าตัวนี้มีส่วนผสมระหว่างว่านหางจระเข้กับบลูเบอร์รี่นั่นเองนะครับเจ้าบลูเบอร์รี่นี่นะครับจะช่วยในการยกกระชับผิวฟื้นฟูผิวให้แข็งแรงนะฮะส่วนเจ้าว่านหางจระเข้นะฮะจะช่วยในการยกกระชับนะครับเติมน้ำให้กับผิวให้ผิวหน้าของเราเนี่ยมีความใสเด้งนะครับช่วยชะลอการแก่กว่าวัยด้วยนะฮะสำหรับเจ้าตัวซองสีม่วงนี้นะครับ เข้าสู่ตัวที่ 7 ตัวสุดท้ายแล้วนะครับนี่เลยนะครับนี่เป็นส่วนผสมระหว่างทับทิมกับมะเขือเทศนะฮะนี่แน่นอนนะครับว่ามะเขือเทศนะฮะจะช่วยในการลดเลือนริ้วรอยนะฮะใครที่มีปัญหาริ้วรอยเยอะๆนะฮะใช้เจ้าตัวนี้เลยนะครับเจ้าตัวมะเขือเทศนะฮะจะช่วยในการลดเลือนริ้วรอยริ้วรอยที่ดูลึกๆเนี่ยมันจะดูตื้นขึ้นนะฮะส่วนเจ้าทับทิมนะฮะจะช่วยในการชะลอวัยนะฮะช่วยชะลอการแก่กว่าวัยนะครับนี่สำหรับใครที่ริ้วรอยเยอะๆนะฮะต้องลองสูตรนี้เลยนะครับมะเขือเทศกับทับทิมนั่นเองครับ และนี่ก็เป็น 7 สูตรมาส์กหน้านะคะที่สามารถให้ทุกคนนะคะเลือกใช้ให้ตรงกับปัญหาผิวของเราตรงกับสภาพผิวของเรานะคะแต่ละคนเนาะมีปัญหาผิวไม่เหมือนกันนะคะสามารถเลือกใช้ให้ตรงกับสภาพผิวปัญหาผิวของแต่ละคนได้เลยนะคะมาดูกันที่แผ่นมาส์กของเขากันเลยนะคะมาส์กหน้า7 day เนี่ยบอกได้เลยว่ามาส์กเพียงแค่ 15 นาทีเท่านั้นนะคะเราก็จะได้รู้สึกถึงความนุ่มชุ่มชื่นของผิวขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับเนื้อผ้าของเขานะคะเป็นเนื้อผ้า Tencel บางเพียง 0.2 มิลลิเมตรเท่านั้นบอกได้เลยว่าบางแบบนี้ซึมซับได้ดีมากๆเลยนะฮะแผ่นของเขานะฮะเป็นแผ่นความเย็นนะฮะไม่ต้องนำไปแช่ตู้เย็นนะฮะก็สามารถนำมามาร์กผิวได้จะได้รู้สึกแบบเย็นสบายผิวนะครับนี่เนื้อเซรั่มของเขานะฮะบอกได้เลยว่าเป็นเนื้อเซรั่มที่มีความเข้มข้นมากซึมซาบเข้าสู่ผิวได้ง่ายนะฮะมาร์คแค่สัปดาห์ละ 2-3 ครั้งเท่านั้นนะฮะผิวของเราก็จะนุ่มลื่นกระชับแต่งหน้านะฮะติดทนติดนานอย่างแน่นอนนะฮะนี่นะครับ Sri Aek ก็จะนำมามาร์คหน้าไว้แบบนี้นะฮะมาร์คหน้าเสร็จเรียบร้อยนะฮะเนื้อเซรั่มของเขาที่หลงเหลืออยู่นะฮะในซองนะฮะบีบลงฝ่ามือนะฮะเราสามารถนำมาทาผิวแขนผิวขาทาคอของเราได้นะฮะจะช่วยให้ผิวแขนผิวขาของเรานะฮะมีความนุ่มชุ่มชื่นไม่แพ้ผิวหน้าเลยจ้า ข้อห้ามสำหรับการใช้มาร์กตัวนี้นะคะบอกได้เลยว่าเรามาร์กหน้าเนี่ยเรามาร์กเพียงแค่ 15 นาทีก็พอนะคะเนื่องจากเราอยากให้มันทิ้งจนแห้งนะคะพอเวลาที่มาร์กมันแห้งแล้วเนี่ยจากที่มันจะให้ความชุ่มชื้นของเรานะคะมันจะดูดเอาความชุ่มชื้นของเรานะคะพอแผ่นมันแห้งนะคะมันจะดูดเอาความชุ่มชื้นของเราไปจนหมดนะคะดังนั้นมาร์กเพียงแค่ 15 นาทีก็พอนะคะหลังจากนั้นฮะนำมาร์กที่เหลืออยู่นะฮะนี่มันอาจจะมีความชุ่มชื้นอยู่นะฮะเราสามารถนำมาเช็ดผิวเป็นรอบที่ 2 ก็ได้นะคะเพื่อให้ผิวของเราเนี่ยมีความนุ่มชุ่มชื่นนั่นเองนะครับเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ Sri Aek จะมาใช้ให้ดูเลยนะคะ7ตัวนี้นะครับหลังจากใช้ไปแล้ว7ตัว7วันนะคะผิวหน้าของ Sri Aek เนี่ยจะดีขึ้นขนาดไหนนะคะรอติดตามชมได้เลยครับสามารถหาซื้อได้จากช็อปเครื่องสำอางทั่วๆไปนะคะไม่ว่าจะเป็นวัตสันหรือแม้แต่เซเว่นอีเลฟเว่นก็มีขายเช่นกันนะครับหรือแม้แต่ Lazada Shopee นะครับก็มีขายเช่นกันเดี๋ยว Sri Aek จะแปะลิงก์ที่สามารถสั่งซื้อได้ไว้ที่ใต้คลิปกันเลยนะครับสามารถหาซื้อได้ตามสูตรที่เหมาะกับสภาพผิวของเราเหมาะกับปัญหาผิวของเรานะครับนี่หลายๆคนนะครับสงสัยว่าแพงหรือเปล่าเจ้ามาร์กนี้นำเข้าจากเกาหลีเลยนะครับบอกได้เลยนะครับว่าราคาไม่ได้แพงอย่างที่คิดนะฮะตกซองละ39 บาทนะฮะซึ่งช็อปหลายๆที่เนี่ยเขากำลังทำโปรโมชั่นลดราคาอยู่นะฮะซึ่งบางที่เนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าลดเหลือเพียงแค่19 บาทเท่านั้นนะคะซึ่งสามารถหาซื้อได้มามาร์กหน้าได้เลยนะครับเดี๋ยว Sri Aek จะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะคะใครที่สนใจสามารถสั่งซื้อมาใช้ได้เช่นกันนะครับสำหรับวันนี้นะคะ Sri Aek ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฮะฝากกดไลค์กดถูกใจคลิปหน่อยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ